ครับ เพียวมอเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็จะ มานะครับ รีวิวน้ำยาโฟมนะครับ ครับฉีดโฟมนะครับ อยากดูนะครับโฟมว่าโมเลกุลมันจะ สะอาดไหมนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ การล้างรถนะครับ เรื่องของความสะอาดนะครับ ต้อง ไว้ใจนะครับเก้าคาแคร์นะครับ อันนี้ก็จะ ดูแลความสะอาดนะครับ ในส่วนของโฟมนะครับ ก็เป็นแบบสลายคราบนะ สิ่งสกปรกนะครับ สิ่งที่ นะครับเป็นคราบนะครับคราบสนิมคราบสิ่งสกปรกนะครับ สิ่งที่เป็นตะกอนนะครับ มันก็จะออกไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนน้ำยาสลายคราบทั่วไปนะครับ แต่ก็เป็นโฟมนะครับ โมเลกุลมันจะเล็กกว่าแฟบนะครับ ให้ความสะอาดนะครับ ความสะอาดรถนะฮะ นะครับสำหรับใครที่อยากดูแลรถนะครับ ก็เลือกที่จะใช้บริการนะครับเก้าคาแคร์ได้นะครับ ตรงข้ามกับปะการังนะครับ ความแรงก็มีนะครับ เวลาเราก็อยากได้ความสะอาดที่เน้นๆเราก็จี้ไปนะครับ จี้ตามจุดที่เราต้องการอยากจะจี้นะ ครับ มันก็จะสลายคราบนะครับ แล้วก็หมดไป